สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์นานามื้อนี้สิพามายำ ยำหยังวะตินะคะ ยำไก่ย่างนะคะ ใส่มาม่าอ่าใส่เห็ดหูหนูพร้อมนะคะ <laughs> อันนี้นำไปลวกก่อนนะคะ มาม่ากับเห็ดหูหนูนี่ลวกก่อนนะคะ ไก่นี่เราก็ย่างเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ส่วนผสมก็สิมีผักนะคะ ต่างๆเนาะที่เป็นเครื่องหอมนะคะ ผักชีต้นหอมขึ้นฉ่ายสะระแหน่นะคะ เท่าที่ต่างที่เฮามีเฮาชอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ บักเขือเทศหอมแดงนะคะสำคัญนะคะยำขาดบ่ได้คือพริกกับบักนาวนะคะนั่นก็เป็นผักไว้กินกับนะคะอันเครื่องปรุงค่ะเพิ่มสีสันโดยการใส่ซอสพริกลงไปนำเนาะนะคะคนใส่กันแล้วเราก็ชิมรสชาตินะคะ เสร็จแล้วก็เอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดลงไปเลยนะคะ พี่น้องแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะนี่ค่ะหน้าตาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดชอบรสชาติใดก็เติมเอานะคะจี๊ดจ๊าดส่ำใดก็เพิ่มเอานะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูสุขภาพยำมาม่าใส่ไก่ย่างนะคะ ของฉันพร้อมกินแล้วมาซิมกันค่ะ มากินกันเลยค่ะวันนี้มาซิมเนาะสิแซ่บส่ำใดนะคะ รสชาติของฉันเนี่ยคือเน้นเปรี้ยวนะคะบ่หวานอืมแซ่บค่ะแซ่บ <laughs> มีคนหัวเราะ <laughs> ว่าฉันเป็นบ้านะคะ ใส่พริกสองหน่วยว่าสิบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง เผ็ดน้ำหอมแดง อืมแอปเปิลก็แก้เผ็ดได้เนาะอืมอืมให้กินง่ายๆค่ะเนาะอย่าไปหิวยากคนเฮากินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะอันเราเฮ็ดกินเองได้มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเด้ค่ะถ้าเราดัดแปลงเนาะให้มันแซ่บแล้วก็มีประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ